EP 3 EP 3 October 2025 เพื่อนฝูงเหรอค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สังคมเพื่อนฝูงเกิดการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือทางไม่ดีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสังคมที่เขาเคยมีอยู่ก็จะไม่มีอีกแล้ว เขาก็จะไปมีสังคมอีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้นะคะ อาจจะสังคมเก่าๆที่เขาเคยมีอาจจะก่อนที่เขายังไม่มีแฟนก็เป็นอีกสังคมหนึ่งพอเขามีแฟนเขาก็ต้องไปมีสังคมอีกสังคมหนึ่งกับแฟนเขาอะไรเงี้ย จากคนที่เคยแบบว่าอยู่กับที่ทำงาน หรือ คือสิ่งที่บางสิ่งอย่างที่แบบว่าเฮ้ยอยากไปอยากไปอะไรเงี้ยอะใช่ไหม พอสุดท้าย พอมีแฟนแล้วก็ ต้องไปทำอะไรที่แบบ แรกๆอะโปรโมชั่นใช่ไหมมันก็ดีใช่ปะ แต่พออยู่ไปสักพักอะเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเรา ฉันไม่รู้นะฉันเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว ฉันตื่นรู้แล้วฉัน บอกเขาเลยบอกแฟนนะบอก คือมันไม่ใช่ชีวิตของฉันนะใช่ตอนแรกฉันรักเธอฉันคิดว่าฉันอยู่กับเธอได้นะ คือมันอยู่ได้ก็จริง หนึ่งคือต้องมีความซื่อสัตย์ให้กันด้วยใช่ ชีวิตคู่นะจะอยู่ได้หรือไม่ได้อะไรนะถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ให้กันเนี่ยก็จบ สมมติถ้าเขาซื่อสัตย์ใช่ไหมฉันก็สามารถอยู่กับเขาได้ทั้งชีวิตแต่เพราะความไม่ซื่อสัตย์มันก็ทำให้เราสะสม ทำให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดของเราว่า เอ้ยนี่มันไม่ใช่ชีวิตของเรานี่ว่า เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ คือใช่ไหม ก็เลยบอกเขาตรงๆไปแล้วแหละว่า เฮ้ยมันบ่อยแล้วนะเธอ แบบคือแบบโอ้ยแม่งมีทุกปีเลยอะไรเงี้ยแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็บอกเขาเนาะก็ เขาบอกว่า ทำไมเพิ่งมาบอกเขาตรงนี้ล่ะโอ้โหเธอ ก็เลยว่าอ้าวแล้วเมียเก่าอยู่ยัง22 ปีอะทำไมเพิ่งเลิกกันนะเขาก็เงียบ ก็บอกว่าเฮ้ยบอกทำไมต้องอยากกลับอะไรเงี้ยเนาะก็บอกว่าก็เธอเจ้าชู้อะไรเงี้ยฉันอยากอยู่คนเดียวเลยเขาบอกเอ้าฉันไม่เจ้าชู้แล้วเนี่ยฉันพยายามอยู่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันคิดถึงบ้านว่ะอยากกลับบ้านฉัน เขาไม่เข้าใจก็เลยเปรียบเทียบให้เขาฟังว่าสมมติง่ายๆถ้าเธอแต่งงานกับ คน อิตาลีหรือคน อเมริกาหรือออสเตรเลียอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเธอต้องย้ายไปอยู่บ้านเมืองของแฟนเธออะไรเงี้ย แต่เผอิญตอนแรกเธอรักไงเธอก็คิดว่าอยู่ได้พออยู่ไปอยู่มาแฟนเธอก็สังคมเธอก็ไม่มี แฟนเธอก็แบบโอ๊ยเจ้าชู้ คือเธอไม่มีใครเลยอะไรเงี้ย ตอนแรกก็อาจจะ คิดว่าอยู่ได้นะแบบถ้าแฟนดีอะไรเงี้ย มันก็อยู่ได้แต่ว่า คนรอบข้างเขาดี มันก็โอเคแต่ว่า สิ่งนั้นคือเราไม่ต้องการเราต้องการแค่ คนที่เราแต่งงานด้วยคือดีกับเราใช่ไหมซื่อสัตย์กับเราพอ คนอื่นไม่จำเป็นใช่ไหมล่ะ แต่มันกลับกันใช่ไหมคนอื่นก็โอเคเนี่ยพอได้แต่ว่า มันไม่ใช่คนที่เราจะอยู่ด้วยทั้งชีวิตใช่ไหม คนที่อยู่ด้วยกับเราทั้งชีวิตก็คือไอ้คนนี้ เราต้องแบบเฮ้ยมันต้องเคลียร์แล้วนะต้องพูดแล้วนะอะไรเงี้ยก็บอกเขาเนาะ บอกฉันอยากเลิกฉันอยากกลับบ้านแล้วเธอก็เจ้าชู้ด้วยอะไรเงี้ยมีทุกปีอะไรเงี้ย แต่ว่าเฮ้ยบอกก็ปีนี้ก็ไม่เจ้าชู้แล้วไงเลยว่าถ้าฉันไม่พูดล่ะ เธอก็ยังทำเหมือนเดิมแหละก็เลยแบบจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไม่ต้องไปบอกเขารู้หรอกแต่เราก็เลยบอกว่าเขารู้ไงคือโมโหอะไรเงี้ย ถ้าเธอเจ้าชู้อีกนะฉันจะไม่กลับมาอะไรเงี้ยแต่เผลอพูดไปเนาะ แต่เผอิญเขาไม่แสดงอาการให้ดู อ่ะพอไม่แสดงอาการให้ดูพอกลับมาบ้านก็เหมือนเดิมเงี้ยคือแบบ อะไรวะนี่คือโดนต้มอยู่แล้วเหรอเนี่ย ก็เลยบอกเขาตรงๆนั่นแหละทีแรกก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกก็เลยแบบ ก็เลยต้องใช้อาการแบบ โมโหโกรธาอะไรเงี้ยที่จริงไม่อยากทำหรอกแต่คือแบบ คือใจมันไม่อยู่แล้วว่ามันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะคือ คนเรานะถ้ามีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำจริงๆนะ กับชีวิตนะ ถ้าครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานะ มีอะไรให้เราทำนะยังไงเราก็ต้องได้กลับยังไงเราก็แบบมันร้อนรนมันอยู่ไม่ได้มันต้องไปมันต้องไป แต่ก็ มันต้องได้ไป เรียกว่าอะไรนะโดนเตะตูดให้ไปทำภารกิจเนี่ย ถ้าถึงเวลานะ บุคคลเหล่านั้นจะอยู่ในช่วงนั้นก็คือ ถ้าสวดมนต์ใช่ไหมสวดมนต์ปฏิบัตินั่งสมาธิไปเนี่ย หลายปีอยู่เหมือนกันหลายปีเติบก็แล้วแต่คนนะ อ้าวนกว่าไงอุ้ยลืมใส่ข้าวให้กินอ่ะอุ้ยก็โทษทีอ่ะ ไปข้างนอกขึ้นมา ข้าวอยู่ในหม้อเอาเข้าไปให้ก็เดี๋ยวมันก็วิ่งบินหนีกัน ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ โอ้ย เอาซะลืมเลย จำไม่ได้แล้วว่าพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้ นะคุยเรื่องอะไร อ๋อเลิกกันใช่ไหม เออ สวดมนต์ ใช่ไหม อยู่ที่แต้มบุญเราด้วยแหละว่าแต้มบุญเรา อยู่ที่จุดตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วถ้าต้องอยู่แบบไปกินแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะอาการคือแบบจะ แบบ คือคนที่เขามีครูบาอาจารย์นะก็จะรู้ไงเวลากินเหล้ากินเบียร์อะไรเงี้ยคืออาการเหมือนคน คล้ายๆบางคนก็บอกว่า ผีบ้าเข้าอะไรแต่จริงไม่ใช่เราคือแบบอยู่ดีๆก็แบบ จะเกิดอาการแบบ โอ๊ยไม่รู้อ่ะบอกไม่เผื่อไม่ถูก ต้องข้ามมาหมอปลา อธิบายนะครับผม เกี่ยวอะไรกับหมอปลาวะ โอ้ย นึกไม่ออก ประถมหกอีกแล้วอ่ะ ลืมมันไปเถอะครับท่าน เอาใหม่ขอ stop แล้วก็จะ เล่า ตำแหน่งนี้ใหม่นะคะขอโทษทีเรื่องนี้คือ อยู่ดีๆมันวืดมายังไงไม่รู้นะคะ นั่นแหละก็ ขอ stop คลิปแล้วก็ เล่าเรื่องนี้ใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงนี่เนาะก็เลยยาวไปเลยเนาะ ขอขอบคุณค่ะขอทำใหม่นะคะ